เป็ดเป็นคนเขาเป็นผู้หญิงจิตใจดีรักเพื่อนรักครอบครัว เวลาเขาใส่ใจดูแล เราทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเป็นคนสำคัญของเขานะครับ
ตอนแรกไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะไม่เคยรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเจอคือแบบเหมือนโจร อีนี่เป็นใครอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็เป็นคนน่ารักยิ้มไปไหนก็ยิ้มอะไรเงี้ยเหมือนโดเรมอนอะเดินมาเหมือนโดเรมอนตึ๊ดๆเจอกันตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยช่วงประมาณปี3เขามาพร้อมกับเพื่อนในแก๊งตอนนั้นเขาก็จะเล็งสาวคนละคนแล้วเขาก็จะนั่งนับว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีผู้หญิงคนนั้นที่เล็งไว้อะมันอยู่เบอร์1เดี๋ยวมึงนับเบอร์1นะเว้ยอีนี่มันอยู่เบอร์4เนี่ยเดี๋ยวแอดจะไปอยู่กับยายคนนี้เบอร์4
อาจารย์ให้นับ1 2 3 4แล้วผมก็สลับที่นั่งกับเพื่อนให้ได้เลขตรงกับเขา ก็เลยได้อยู่กลุ่มเดียวกับเขา แล้วก็อาสาตัวเองเป็นคน present แล้วก็เป็นคน พิมพ์รายงาน ทั้งที่บ้านตัวเองไม่มีคอมพิมพ์ตัวเองก็ไม่เป็นไปจ้างเขาแต่ว่าพอเราได้เป็นคนพิมพ์รายงานแล้วเป็นคน present เนี่ย เราก็จะได้คุยกับเขา ได้เบอร์
คือไม่เคยรู้อยู่แล้วว่าแบบ คิดหรือสนใจอะไรกันเพราะแบบแค่รู้สึกว่าแบบใครวะทำไมเดี๋ยวก็แบบมุกมาเตะฟุตบอลที่ภาคมากินหมูปิ้งที่ภาคที่คณะอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วก็จะแบบไปส่งไหมครับอะไรอย่างเงี้ยตลอด
เป็นผู้หญิงที่แบบออกจะแมนๆหน่อย คือไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบเรื่องมากงองแงง มีปัญหาเหมือนมีความเป็นผู้ชายนิดๆ
เป็นคน สม่ำเสมอค่ะเป็นคนมีความพยายามแบบมีความอดทนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบผู้ชายคนนี้น่ารักว่ะรู้สึกว่าเขาแบบมีความห่วงใยให้เราเป็นคนที่แบบข้างนอกดูเหี้ยมแต่ข้างในใจแบบว่าหล่อมาก
จีบเขาประมาณ7 เดือน ก็ถึงได้ตกลงเป็นแฟนกัน
ถามกันตรงๆนั่นแหละว่าคิดอะไรก็พูดตรงๆว่าจะจีบอ่ะงั้นก็จะคุยจะคบกันละ
And it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
คือเป็ดเคยถามเขาบ่อยมากเลยแบบเมื่อไหร่จะขอเป็ดแต่งงานอะไรเงี้ยคือเขาแบบเป็ดเลิกพูดได้ยังพูดแล้วมันกดดันถ้าเป็ดพูดอีกแอดจะไม่ขอนะก็เลยแบบ ไม่พูดเลย
คือถ้าเกิดพูดเนี่ย มันต้องมีแบบมันต้องมีคุกเข่ามันต้องมีเตรียมให้ซึ้งอ่ะผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหม ว่ามันจะซึ้งไหมหรือมันจะฮาไหมอะไรเงี้ย ก็เลย พิมพ์ผ่านไลน์ไป
คืนนั้นประมาณตีหนึ่งมั้งอยู่ดีก็ส่งไลน์มาว่าแต่งงานกันนะ
คำตอบที่เขาตอบกลับมาก็คือว่า
พูดจริงหรือพูดเล่น
ผมก็บอกว่าจริงดิ
ไม่คิดว่าจะพูดจริงไงแล้วก็แบบแบบพูดจริงๆอะไรเงี้ยแบบคิดว่าพร้อมแล้ว
หายไปนะหายไปจำได้วันนั้นหายไปสักแป๊บหนึ่งผมว่าเอ๊ะเดี๋ยวไปอาบน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อน้ำตาไหล ซึ้งอยู่
ต้องบอกว่าความสม่ำเสมอของเขามากกว่าเลยทำให้รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แหละที่คิดว่าจะฝากชีวิตไว้กับเขาได้ ความรักที่เขามีให้เขามีให้ทั้งตัวเรา แล้วก็ครอบครัวเราญาติพี่น้องเราอะไรเงี้ย คือเขาแบบเหมือนให้เราไม่ได้ให้เราคนเดียว ให้ทุกครั้งก็จะให้แล้วนึกถึงแบบพ่อแม่พี่น้องเราทุกคนด้วย แล้วก็รวมถึงพ่อแม่เขาเองด้วย แล้วก็รู้สึกว่า แบบคนที่มันมีความรักมากกว่าแค่เนี้ยเขาดูแลได้คงมากกว่าเราด้วยซ้ำแล้วก็คงฝากชีวิตเราไว้ได้
18 ปี ผมว่ามันโคตรนานเลย เป็นคนอื่นเขาคงไม่รอละ ผมอยากจะขอบคุณเขาที่เขาอยู่ข้างๆผมเสมอ ตลอด 18 ปีที่ผ่านมา มันไม่ได้มีแต่ความสุข มันไม่ได้มีแต่ รอยยิ้ม มันไม่ได้มีแต่เสียงหัวเราะหรอก มันก็มีปัญหาอุปสรรค มากมาย ทุกๆครั้งที่มีปัญหานะครับ ผมจะมีเขาอยู่ข้างๆเสมอ เขาก็จะจับมือผมแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาเชื่อมั่น ว่าผมทำได้ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน
ขอโทษที่ปล่อยให้รอวันนี้ไอ้ก็ทำได้แล้ว แล้วก็ยังดีใจที่แบบวันนี้ยังมีเป็ดอยู่ข้างๆ
รู้ว่าทุกวันก็เหนื่อยแหละ แต่ว่าก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย ขอบคุณมากกับความพยายาม แล้วก็แบบ ทำทุกๆวันมาแบบดี แล้วก็ทำให้ทุกๆวันมีความสุขทั้งไม่ใช่แค่ตัวเราด้วย พ่อแม่แอด พ่อแม่เป็ดเอง ทุกคนก็มีความสุขกับชีวิตของเราที่เราเลือก
แอดสัญญาว่าแอดจะดูแลแล้วก็จะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้น
สัญญาว่าจะพยายามเป็นแม่บ้านที่ดี กับข้าวก็ยังหัดทำ ก็จะพยายามดูแล แอด แล้วก็จะพยายามดูแลตัวเอง รักวันนะ
No, no. ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
ขอบคุณจริงๆที่ยังมีเธอ มันใช่อย่างนี้ป่าวะ เฮ้ยร้องผิดหรือเปล่าเจอก็กลัว
<laughs> อย่าเก่งดิ
โอเค
เดี๋ยวไม่หนุกนะ
โอเคโอเค
เอาหนุกไหมหรอ
เอามาเอามาเอามา
<laughs>